สวัสดีครับมาพบกับหมากกองโจรอีกครั้งนะครับวันนี้ก็เจออาจารย์ คนหนึ่งนะครับ ฝีมือสูสีกันนะครับมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อาจารย์ปล่อยให้เราขึ้นกองโจรนะครับแสดงว่าอาจารย์มีของนะครับ ขึ้น23ครับ ขึ้นต่อ3ครับไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ต่อก่อนนะครับมันจะเป็นรูปเสมอนะครับ อุดไว้ก่อนนะครับ ขึ้นไปครับ เส้นเลยครับ ตอนนี้เส้นเลยนะครับทิ้งร่มเลยครับ อันนี้ถ้าอาจารย์เดินดีก็เสมอนะครับแต่ถ้าอาจารย์เดินไม่ดีก็แพ้เหมือนกันนะครับลูกนี้นะครับแต่ว่าเราได้เปรียบนะครับ มา อาจารย์เดินดีนะครับอาจารย์เดินดีก็เสมอไปนะครับ เตรียมต่อโอ้ตรงนี้ผมแพ้นะครับตรงนี้ แต่ว่าอาจารย์มองไม่ออกครับลูกนี้โอ้ผมเดินพลาดเลยนะครับลูกนี้จริงๆต้องหนีฮอตก่อนนะครับ หนีมาอยู่30นะครับ แต่ว่าอาจารย์มองไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับอาจารย์ก็แพ้ไปนะไอ้เสมอไปนะครับจริงๆผมแพ้นะครับเขาต่อ13แล้วก็ทำต่อ2นะครับ เอา13ไป17แล้วก็ต่อ2นี่ก็คือเสมอแพ้เลยนะครับแต่ว่าอาจารย์มองไม่ออกไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าฟลุกไปนะครับ โอเค ทีนี้มาดูกระดานที่2นะครับโอ้เมื่อกี้จริงๆแล้วผม เสมอแบบฟลุกนะครับ <laughs> แนวทางก็อย่าไปเอานะครับก็บอกไว้ว่าแพ้ แต่จริงๆลูกเสมอแต่ว่าผมเดินพลาดนะครับ ตรงนี้เราขึ้นแบบนี้นะครับ สักครู่นะครับอันนี้เป็นหมากยอดนิยมนะครับของฝ่ายที่รับกองโจรนะฮะเขาจะขึ้นแบบนี้เป็นหมากยอดนิยมเลยนะครับ โอเคดูเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ เขาหนีไปนะครับ ผมก็ชั่งใจว่าไป10ไป15ก็ได้นะครับ10ไป15จากนั้นก็เอา7ไป10แทนที่กันนะครับ ก็แบบนั้นก็ได้นะครับแต่ว่า7 10ไป15ก็จะขึ้น ตราที่ดีที่สุดก็คือ30ไป25นั่นแหละ มันจะ เขาเรียกว่าเสี่ยงพอสมควรนะครับ งั้นเราไม่ขึ้นดีกว่านะครับ ขึ้นแบบนี้ดีกว่านะครับ นี่คือยอดนิยมเลยนะครับเวลาแก้ก็แก้แบบนี้นะครับ เป็นหมากยอดนิยมเลยครับ เวลาแก้ของโจรเขาแก้กันแบบนี้นะครับแต่ว่าแก้กันถูกหรือเปล่าไม่รู้ต้องไปดูนะครับ แล้วก็เตรียมแก้พอสมควรนะครับ โอเคเราขึ้นฝั่งนี้นะครับอย่าไปขึ้น10นะครับเดี๋ยวจะโดนต่อ3เอาแบบโง่ๆนะฮะ <laughs> โอเค โอเคอุดไว้นะครับทีนี้เขาขึ้นฮอตไม่ได้นะครับโอ้โห ขึ้นฮอตไม่ได้ต้องเส้นนะฮะต้องเส้นหนึ่งลูกนะครับ หนีสิครับรออะไรครับ โอเค โอเค ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่ไม่ว่าจะเขาจะเดินไปไหนก็คือแพ้หมดแล้วนะครับ ถ้าออกไปนะครับ29ออกไปตาไหนก็ไม่รู้เราก็จะต่อ ไป22แล้วก็26นะครับ คอสไป26เขาก็หนีไม่พ้นอยู่ดีนะครับ หรือว่าเขาออกแค่25ก็แพ้เลยนะครับโอเค ตรงนี้ก็เป็นแนวนะครับ ก็อันนี้ดูเป็นแนวได้นะครับขอบคุณครับ